สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูต้นมะเขือยาวนะคะ เขาเป็นต้นเล็กๆเองค่ะทุกคน แต่ว่าออกลูกแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าออกลูกแล้วถึงสองลูกนะคะ นี่นะคะ ลูกที่หนึ่งอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วลูกเขาก็โอเคเลยนะ นี่ลูกที่สองนะคะ แล้วต้นเขาเล็กๆแค่นี้นะคะ ออกไวมากนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่ายพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ออกลูกเร็วเหมือนกัน มะเขือยาวนะ ที่ต่ายปลูกไว้ค่ะ ตามมาดูกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ต่ายปลูกมะเขือนะคะ เนี่ยต้นนี้เล็กๆนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ยังไม่โตมาก แต่ก็ออกดอกแล้ว และมะเขือยาวต้นนี้ออกดอกประจำ เก็บลูกกินประจำเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะ ทุกคนต้นนี้ล่ะค่ะที่ต่ายบอกนะคะ ว่าเป็นต้นมะเขือยาวอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ต้นเขาเนี่ยให้ผลเราตลอดเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าผลเขาอยู่ข้างนอกตรงนี้ค่ะ นี่ลูกใหญ่ๆ ลูกยาวๆแบบนี้เลยนะคะ สองลูกนี่ค่ะ อีกลูกหนึ่งทางนี้นะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเก็บมะเขือยาวไปทานกันแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเก็บนะ ต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการบำรุงต้นมะเขือนะคะ ว่าต่ายทำอย่างไร ต้นมะเขือถึงออกลูกให้เราเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ มีลูกเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ เขากำลังจะเกิดออกมานะคะ อยู่ด้านบนนี้นะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆมองเห็นไหมนี่นะคะ นี่ นี่นะคะอ่ะปรับกล้องให้เห็นแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการบำรุงต้นมะเขือนะคะทำอย่างไร ให้ต้นมะเขือเนี่ยออก ผลผลิตให้เรากินได้เรื่อยๆนะคะ ต้นเล็กเนี่ยออกดอกตลอดเลยนะคะ นี่นะคะ ออกดอกตลอดเลยทำอย่างไรนะคะ ให้เขาออกดอกแบบนี้ เรามาดูเคล็ดลับนะคะ ที่ต่ายใช้กันในการรดราดบำรุงต้นมะเขือนะคะ เอาละค่ะ เอาละค่ะ ทุกคน ตัวที่ต่ายใช้ราดรดต้นมะเขือของต่ายเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือยาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะนะคะ ต่ายก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่คือฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะ เอาขออภัยนะคะ นี่คือฮอร์โมนไข่ ขวดสีส้ม ขวดสีขาวนี่ก็คือฮอร์โมนนมสด แล้วก็นี่เลยค่ะ ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ใช้ใกล้จะหมดแล้วซองก็แบบเก่ากึกแล้วนะคะ ผ่านการใช้งานอย่างสมบุกสมบันเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย เอาละค่ะ เราก็มีน้ำซาวข้าวด้วย ต่ายเตรียมน้ำซาวข้าวเอาไว้แล้ว ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่มีน้ำซาวข้าว ก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าได้นะคะ เอาเทไปเลยนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้ง ฮอร์โมนไข่นะคะ ต่ายก็กะกะเอานะ ประมาณหนึ่งช้อน ฮอร์โมนนมสดนะคะ เขย่าก่อนใช้ทุกครั้ง เจ้าเหมียว ออกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตโรยไป กะว่าประมาณครึ่งช้อนก็ได้นะคะ โรยไป หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดเนี่ยเขามีคุณสมบัติช่วยเร่งดอกนะคะ เร่งการเจริญเติบโต แล้วเวลาที่พืชของเราออกดอกแล้วอ่ะ เขาก็จะช่วยทำให้ขั้วเหนียวด้วย ดอกไม่หลุดร่วงง่ายๆนะคะ สามารถเอาไปใช้กับพืชที่ให้ดอกให้ผลทุกชนิดได้เลยนะคะ สูตรนี้นะ นี่ค่ะ เราผสมน้ำแบบนี้แล้วเราก็เอาไปราดรดกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะ กลับมาที่ต้นมะเขือของเรานะคะ นี่นะคะ ต่ายก็จะตักนะคะ แล้วก็ราดรดลงไปเลย นี่ค่ะ จะชอบรดให้โดนใบด้วยนะคะ เนี่ยแบบเนี้ยไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็จะได้อาหารทางปากใบนะคะ แต่ก็จะชอบรดให้เขาเปียกๆทางใบด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปรดอีกต้นหนึ่งกันค่ะ กลับมาที่อีกต้นหนึ่งนะคะ มะเขือเปราะนะคะ ออกขออภัยมะเขือยาวนะคะ เราก็ราดรดไปเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า จริงๆเนี่ยรดได้ทั้งมะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือเทศเลยนะคะทุกคน บางคนนะคะจะเอาฉีดพ่นด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยต่ายก็จะชอบรดให้เขาเปียกๆตามใบอย่างนี้ด้วยนะ อ่า นี่นะคะ เหลือเท่านี้ เหลืออยู่น้อยแล้วนะคะ ต่ายก็จะรดต้นข้างๆไปเลยนะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การบำรุงมะเขือไม่ว่าจะเป็นมะเขือชนิดใดก็ตาม การบำรุงต้นมะเขือเนี่ย เราจะต้องใส่ใจมากกว่าแค่การราดรดนะคะ ต่ายขออธิบายเพิ่มเติมสักนิดนึงนะว่ามะเขือที่ต่ายปลูกนะคะ เพื่อนๆ ต่ายจะหมั่นพรวนดินนะคะ แต่ไม่ได้พรวนดินทุกวันนะ ก็จะพรวนดินเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเวลาที่เราเข้าสวนมาดูแลต้นมะเขือเนี่ย เราก็จะมาพรวนดินเขา สามวัน สี่วันมาพรวนทีนึงนะคะ ไม่ถึงกับว่าจะมาพรวนบ่อยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากที่พรวนดินก็จะมีการใส่ปุ๋ยร่วมด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยเนี่ยต่ายจะใส่เป็นปุ๋ยคอกหมักนะคะ ปุ๋ยคอกหมักจะใส่ ทุกๆสิบห้าวัน แล้วเวลาที่มีการใส่ปุ๋ยเราก็จะต้องพรวนดินด้วยนะคะทุกคนจะจะบอกว่าการพรวนดินเนี่ยสำคัญมากสำคัญมากกว่าการที่มีวัชพืชเกิดขึ้นในแปลงอีกนะวัชพืชเกิดขึ้นในแปลงเนี่ยยังไม่อันตรายเท่ากับการไม่ได้พรวนดินนะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้พรวนดินดินด้านบนเขาจะแข็งแล้วพอดินแข็งเราราดรดไปเนี่ยมันก็ทำให้ต้นพืชไม่ได้รับสารอาหารเท่าที่ควรนะคะดังนั้นการพรวนดินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนอกจากนั้นก็คือการใส่ปุ๋ยทุกๆสิบห้าวันต่ายก็จะใส่ขี้วัวหมักนะคะอย่างที่ต่ายบอกไปขี้วัวที่ผ่านการหมักแล้วนะทุกคนเน้นย้ำว่าจะต้องผ่านการหมักแล้วนะคะใส่ไปเลยทุกๆสิบห้าวันนะแล้วแล้วก็ มีการราดรดด้วยน้ำหมักต่างๆอย่างที่ต่ายพาเพื่อนๆมารดวันนี้ล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดก็ได้หรือเพื่อนๆนะคะมี อี เอ็ม ใช้ อี เอ็ม ก็ได้บางคนทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็เอาจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมาใช้ก็ได้มาร่วมราดรดมาร่วมบำรุงนะคะอีกอย่างหนึ่งในการดูแลต้นมะเขือไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะหรือว่ามะเขือยาวนะคะถ้าเขามีใบที่โทรมๆหรือมีแมลงพวกเพลี้ยนะคะไรดำไรแดงเดี๋ยวต่ายจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย พวกเพลี้ยไรดำไรแดงเราก็ถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยเราก็เด็ดออกนะคะนี่ลักษณะนี้นะคะทุกคน อ่ามีเพลี้ยไรดำไรแดงเกิดขึ้นถ้าเราเห็นเราก็ตัดออกนะคะแล้วก็ฉีดพ่นป้องกันไว้ด้วยนะคะอย่าให้พวกเพลี้ยไรดำไรแดงเนี่ยมันลุกลามนะเนี่ยค่ะลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้ ใบที่มีเพลี้ยไรดำไรแดงนะคะเด็ดออกให้เขาด้วยนะคะซึ่งใครที่ปลูกมะเขือต่ายเชื่อเลยว่าจะเจอปัญหานี้กันเยอะมากนะคะของต่ายเองเนี่ยก็ปัญหาหนักเลยนะคะตรงนี้ก็มีปัญหานี่ค่ะใบมีปัญหานะคะต่ายก็ฉีดพ่นไปแล้วเมื่อวันก่อนนะคะวันนี้ก็เลยยังไม่ได้มาฉีดพ่นซ้ำนะคะเพราะว่าเพิ่งฉีดพ่นไปถ้าใบไหนอาการหนักๆเนี่ยเราก็ต้องเด็ดเขาออกนะ เนี่ยค่ะวิธีการดูแลต้นมะเขือนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องใส่ใจเขาหน่อยเขาเป็นพืชที่มีโรคเยอะมีแมลงมารบกวนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้จักป้องกันให้เขาด้วยค่ะนี่แหละค่ะคือวิธีการดูแลต้นมะเขือของต่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นมะเขือยาวมะเขือเปราะหรือมะเขือเทศเพื่อนๆก็ลองปรับใช้ตามกันดูนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ